สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องหนึ่งจากอรรถกถาชาดกค่ะ เรื่องมณิสูกรชาดกที่เกี่ยวกับเอ่อของดีใครทำลายไม่ได้
ครับ เรื่องนี้น่าสนใจมาก มันเป็นเหตุการณ์ในสมัยพุทธกาลเลย ที่พระพุทธเจ้ากับพระสงฆ์ถูกเอ่อกลุ่มนักบวชนอกศาสนาหรือที่เรียกว่าอัญญเดียรถีย์นะครับ พยายามจะทำลายชื่อเสียง
เพราะว่าอิจฉาที่คนหันมานับถือพระพุทธเจ้ากันเยอะใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ประมาณนั้นเลย คือเห็นว่าตัวเองเสื่อมลาภสักการะไปก็เลยเกิดความริษยา
แล้วข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้มาจากไหนคะ
หลักๆ ก็คือจากคัมภีร์อรรถกถาเลยครับ ที่เขาขยายความชาดกเรื่องนี้ไว้ เราจะมาดูกันว่าเอ่อแผนร้ายครั้งนั้นมันเป็นยังไงแล้วถูกคลี่คลายได้ยังไง
แล้วก็ที่สำคัญคือเรื่องหมูกับแก้วมณีที่เป็นอุปมาใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ เราจะสกัดแก่นคิดสำคัญจากตรงนั้นว่าทำไมถึงบอกว่าคุณค่าที่แท้จริงมันทำลายไม่ได้
น่าสนใจค่ะ เริ่มตรงปมขัดแย้งก่อนเลยไหมคะ ที่ว่าพวกเดียรถีย์เสื่อมความนิยม
ครับ คือสถานการณ์ตอนนั้นเนี่ย พระพุทธเจ้ากับพระสงฆ์ได้รับความเคารพมาก ได้ปัจจัยสี่เยอะแยะไปหมด หิ่งห้อยตอนเช้า คือแสงริบหรี่ คนไม่ค่อยสนใจแล้ว
ความแตกต่างตรงนี้เองใช่ไหมคะ ที่ทำให้เกิดความคิดไม่ดีขึ้นมา
ครับ ความอิจฉามันก็ผลักดันให้วางแผนร้ายทำลายชื่อเสียงพระพุทธเจ้าซะเลย
แล้วเขาทำยังไงคะ
ก็ใช้ผู้หญิงคนหนึ่งชื่อนางสุนทรี เป็นคนสวยเลยนะครับ ใช้เป็นเครื่องมือ
เครื่องมือยังไงคะ
คือให้นางแกล้งทำเป็นสนิทสนม ไปไปมาที่วัดพระเชตวัน แล้วก็ไปเป่าประกาศบอกคนนั้นคนนี้ว่า เนี่ย ตัวเองไปค้างที่กุฏิพระพุทธเจ้าเลยนะ
อ๋อ คือโกเรื่องสร้างข่าวฉาวว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ สร้างเรื่องให้คนคลางแคลงใจ แต่แค่มันยังไม่พอ
มีอะไรมากกว่านั้นอีกเหรอคะ
ครับ พวกเขาก้าวไปอีกขั้น คือจ้างนักเลงไปฆ่านางสุนทรีเลย
โหดร้ายมาก แล้วยังไงต่อคะ
แล้วก็เอาศพไปหมกไว้ใกล้ๆพระคันธกุฎีที่ประทับของพระพุทธเจ้านั่นแหละครับ
โห เพื่อโยนความผิดให้เลย
ถูกต้องครับ จากนั้นก็ทำเป็นตกใจตามหาตัวนาง ไปแจ้งความพระราชาแล้วก็ชี้เบาะแสว่าสงสัยทางวัดพระเชตวัน
แล้วพอเจอศพ
พอเจอศพก็เป่าประกาศเลยครับว่า เนี่ย สาวกพระพุทธเจ้าฆ่าปิดปาก เพราะพระศาสดามีสัมพันธ์ลับกับนางสุนทรี
โอ้โห แผนซับซ้อนเหมือนกันนะคะเนี่ย แล้วผลเป็นไงคะ คนเชื่อไหม
คนส่วนใหญ่ที่ไม่ใช่พระอริยสาวกก็หลงเชื่อสิครับ ตอนนั้นเป็นเรื่องใหญ่เลย คนพากันตำหนิด่าทอพระภิกษุสงฆ์กันยกใหญ่เลย
แล้วพระพุทธเจ้าท่านทรงทำยังไงคะในสถานการณ์แบบนั้น
ท่านสงบนิ่งมากครับ แล้วก็สอนให้พระภิกษุตอบโต้ด้วยคาถาบทหนึ่ง ใจความประมาณว่า คนพูดเท็จย่อมตกนรก คือยืนยันความบริสุทธิ์แต่ไม่ได้ไปกล่าวหาใครกลับ
อืม แล้วความจริงมันเปิดเผยออกมาได้ยังไงคะ ในเมื่อเรื่องมันดูแย่ขนาดนั้น
จุดเปลี่ยนมันมาจากเรื่องไม่คาดฝันครับ คือพวกนักเลงที่รับจ้างไปฆ่าเนี่ย ดันไปเมาเหล้าและทะเลาะกันเอง
อ้าว ทะเลาะกันเองเหรอคะ
ใช่ครับ พอเมาได้ที่ก็หลุดปากออกมา พูดความจริงว่าตัวเองนั่นแหละเป็นคนฆ่านางสุนทรี เพราะมีคนจ้างมา
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง ความแตกเพราะคนในแผนตัวเองแท้
ครับ พอดีมีราชบุรุษได้ยินเข้า ก็เลยจับตัวไปสอบสวน สุดท้ายนักเลงก็สารภาพหมดเลยครับ ว่าพวกอัญญเดรถีเป็นคนจ้างวาน
ๆ แล้วพระราชาทรงทำยังไงต่อคะ
พระราชาพอทราบความจริง ก็สั่งให้พวกเดรัจฉีนั่นแหละ ไปเป่าประกาศความจริงให้ชาวเมืองรู้ ว่าพวกตัวเองเป็นคนวางแผนจ้างฆ่าเอง ไม่เกี่ยวกับพระพุทธเจ้าหรือสาวกเลย
สุดท้ายก็ได้รับโทษไปตามระเบียบ
ครับ พวกเดรัจฉีก็ถูกลงโทษไป แต่ที่น่าสนใจคือ หลังจากเรื่องคลี่คลายเนี่ย ลาภสักการะของพระพุทธเจ้ายิ่งเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับ
เหมือนยิ่งพยายามทำลายกลับยิ่งทำให้ท่านดูสูงส่งขึ้นไปอีกนะคะ
ใช่เลยครับ ทีนี้พอเรื่องจบลง พระพุทธเจ้าก็เลยทรงเชื่อมโยงเรื่องนี้เข้ากับนิทานชาดก ก็คือเรื่องมณิสูกรชาดกนี่แหละครับ
เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าเรื่องในชาดกเป็นยังไง
ท่านตรัสว่าการพยายามทำลายคนบริสุทธิ์แบบนี้ มันก็เหมือนเรื่องในอดีตชาติของท่าน ตอนนั้นพระองค์เกิดเป็นดาบส อาศัยอยู่ไกลๆถ้ำแก้วมณี
ถ้ำแก้วมณี
ครับ เป็นถ้ำที่มีผนังเป็นแก้วมณีใสสวยงามมาก แล้วในถ้ำนั้นก็มีฝูงหมูป่าอาศัยอยู่ด้วย
หมูป่ากับแก้วมณี
ครับ ทีนี้พวกหมูป่าเนี่ยพอเห็นเงาสะท้อนในแก้วมณี มันดันเป็นเงาสิงโต พวกมันก็เลยกลัว
อ๋อ กลัวเงาตัวเองหรือเงาสัตว์อื่นที่สะท้อนมา
น่าจะเป็นเงาสัตว์อื่นหรือจินตนาการไปเองว่าเป็นสิงโตนะครับ พวกมันก็เลยคิดว่าถ้าทำให้แก้วมณีเนี่ยมันมัวมัวขุ่นๆซะ เงาที่น่ากลัวก็น่าจะหายไป
เป็นความคิดที่ เอ่อ ตื้นเขินนิดนึงนะคะ
<laughs> แล้วมันทำยังไง
พวกหมูก็เลยพากันไปนอนเกลือกโคลนให้ตัวสกปรกเลยครับ แล้วก็วิ่งมาที่ถ้ำช่วยกันเอาตัวถูถูไถๆกับผนังแก้วมณี
หวังจะให้แก้วมณีสกปรก
ใช่ครับ หวังให้มันมัว แต่ผลมันกลับตรงกันข้ามเลย
ยังไงคะ
ยิ่งพวกหมูเอาขนหยาบๆกับโคลนมาถู แก้วมณีกลับยิ่งใสสะอาด เปล่งประกายแวววายยิ่งกว่าเดิมอีกครับ เหมือนโดนขัดเงาไปในตัว
โหจริงด้วยค่ะ
เหมือนที่พยายามทำลายพระพุทธเจ้า สุดท้ายกลับทำให้ท่านเด่นขึ้น
ประเด็นเดียวกันเลยครับ พวกหมูก็หมดปัญญาไม่รู้จะทำไง เลยไปถามพระดาบสคือพระโพธิสัตว์ที่อยู่แถวนั้น
แล้วพระดาบสว่าไงคะ
ท่านก็อธิบายว่าอากาศโจสุโภ คือแก้วมณีเนี่ยมันมีความงาม ความบริสุทธิ์ในตัวมันเอง โดยธรรมชาติอยู่แล้ว ไม่ใช่สิ่งที่ปรุงแต่งขึ้นมา เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีใครหรืออะไรจะมาทำให้มันมัวหมองได้หรอก การที่พวกหมูพยายามทำเนี่ยมันสูญเปล่า ควรจะย้ายไปอยู่ที่อื่นดีกว่า
ชัดเจนเลยค่ะ ข้อคิดจากชาดกก็คือ
ก็คือคุณงามความดีที่แท้จริง หรือคุณค่าที่แท้จริงของอะไรก็ตาม มันเหมือนแก้วมณีอันบริสุทธิ์นี้แหละครับ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าใครจะมายอมรับ มาทำลายหรือมาทำให้มัวหมอง มันมีค่าในตัวมันเอง
สรุปได้คมคายมากค่ะ ก็คือคุณค่าที่แท้จริง ความดีแท้ๆเนี่ย มันทนทานต่อการทำลายมากๆ เผลอๆการโจมตีกลับยิ่งทำให้คุณค่านั้นชัดเจนขึ้นด้วยซ้ำ
ใช่ครับ และความมุ่งร้ายต่างๆ สุดท้ายมันก็มักจะย้อนกลับไปหาตัวคนทำเอง เหมือนพวกเดียรถีหรือพวกหมูป่าในเรื่อง
หลักการนี้น่าคิดต่อนะคะ เวลาเราเจอเรื่องไม่ดีการใส่ร้าย ความเข้าใจผิด บางทีมันอาจจะเป็นบทพิสูจน์อะไรบางอย่างในตัวเราก็ได้
ครับ อาจจะเผยให้เห็นความเข้มแข็ง หรือคุณค่าที่เรายึดถือจริง ๆ ว่ามันมั่นคงแค่ไหน
ทำให้ต้องแยกแยะระหว่างชื่อเสียงที่คนอื่นมองกับคุณค่าที่แท้จริงที่อยู่ข้างในนะคะ การโจมตีจากข้างนอกเนี่ยมันทำลายได้แค่เปลือก หรือมันทำลายแก่นแท้ได้จริงหรือเปล่า
เป็นคำถามที่ดีครับ แล้วอะไรล่ะ ที่ทำให้บางสิ่งบางอย่างมันไม่อาจถูกทำให้มัวหมองได้อย่างแท้จริง
นั่นสิค่ะ เป็นคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อจริงๆ